มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จัดงานฉลองบัณฑิตกิตติมศักดิ์หลังห่างหายไปนานเพราะสถานการณ์โควิด -19 รองศาสตราจารย์ดร.อุดมวิทย์ ชัยสกุลเกียรติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์กล่าวว่าปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ได้จัดงานเฉลิมฉลองกันอีกครั้ง โดยบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่สำเร็จการศึกษาได้กลับมาพบกันอีก ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องว่างเว้นการจัดงานไปเพราะสถานการณ์โควิด และปีนี้ถือเป็นโอกาสดี มีการมอบทุนการศึกษาสำหรับคนที่ทำความดีแก่สังคม ด้านดร.สมศักดิ์ วาหินชัย ประธานชมรมบัณฑิตกิตติมศักดิ์ระบุว่า เป็นการรวมตัวที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี และเติบโตไปด้วยกัน ขณะที่ดร.สุขุมมีพันแสน ตัวแทนบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และเจ้าของโรงแรมอมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิ กล่าวว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้วิชาความรู้ไปต่อยอดในด้านที่ตนเองถนัด และอยากเชิญชวนให้มาเรียน
ก็ขอให้บัณฑิตทุกคนนะครับได้ภูมิใจว่าท่านได้มุมานะเรียนจนกระทั่งสำเร็จการศึกษานะครับแล้วก็ได้รับมอบปริญญาในปีนี้ครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับกลับมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยก็ จะ ช่วยกันนะครับในการพัฒนาต่อไปครับขอบคุณมากครับ
จริงๆต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยแล้วก็บัณฑิต นิสิตนักศึกษาทุกท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เสียสละ นะครับมาร่วมงานฉลองบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของเรา แล้วก็เราก็ยังรักกันสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันช่วยเหลือกันมีจิตสาธารณะทำ CSR หลายๆเรื่องนะครับ
ก็ใครได้สามารถได้ชมคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากลูกหลานว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยให้ส่งลูกหลานมาเรียนมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ซึ่งมีคณะอาจารย์ที่เก่งๆนะครับสอนลูกหลานของท่านให้ประสบความสำเร็จ